ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธ GWM นะครับ มันมีรุ่นใหม่มาแนะนำต่อสาธารณชนที่เมืองไทยในงาน Motor Expo ครับ นั่นคือ WEY G9 H4 นะครับ หรือ Hi4 อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูรวมๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ WEY G9 นะครับ ด้านหน้านี่ฮารุฮารา ดูจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่เป็นแบบ LED เลยนะ สวย ผมว่าโอเคนะ ดูหรูดูแพงดีนะครับผม แล้วก็โอ้โหใส่ยาง Michelin Primacy 5 Energy ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ภายในนี่สวยงามพระเจ้า ภายในนี่อลังการงานสร้างจัดนะครับ มีที่ชาร์จ มีที่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เบาะคือเอาจริงๆนะผมก็ว่ามันก็สไตล์แบบ7ที่นั่งนะครับ นี่ภายในเป็นไงฮารุฮารานะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเป็นทางเลือกนะครับ หรือไม่อยากจะไปแบรนด์อื่นนะชอบแบบรถไฟฟ้าแล้วนี่ชาร์จอยู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นไงดีภายในตอนนี้กำลังใช้ไฟอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะกำลังชาร์จไฟอยู่ตลอด มีที่ชาร์จไฟให้หมดเลยนะครับ มีปรับเบาะปรับอะไรได้พวงมาลัยนี่ประมาณหนึ่งนะครับ ฟังเสียงประตูน่าจะเพราะอยู่ แน่นดีนะ ก็อันนี้จะเป็นตัว Ora Good Cat นะครับ อันนี้รถดี อันนี้เขาสาธิตเบาะของตัวเว่ยนะครับ ก็คือจะเอนนอนได้แบบนี้เลยนะครับ เอนนอนแบบเอนนอนได้เลยนี่ตอนนี้คนให้ความสนใจมาก เอาไปดูตัวที่ขายดิบขายดีดีกว่านะครับ Ora Good Cat ครับ ยังไงก็ขายดีแน่นอนนะครับ ราคาดี 500,000 กว่าบาทเองตอนนี้นะครับ ยิ่งตัว GT นี่ขับสนุกขับสบายเลย แล้วก็นี้ครับ Haval H6 Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่า PHEV นะครับ ก็ประหยัดด้วยใหญ่ด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ครับ Tanker Tank G 300นะครับสำหรับคนที่ชอบลุยๆหน่อยนะครับ ก็ Tank G 300 นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ อันนี้เอานำมาตกแต่งให้แล้วระดับหนึ่งนะครับเห็นไหมครับแล้วก็รวมถึงตัว POER SAHAR DSL นี่เป็นตัวดีเซลนะครับ แล้วก็ พี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือตัวแท้ง500ดีเซลครับอันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ หลายคนชื่นชอบครับใหญ่นะครับผมไปลองขับมาแล้วเฮ้ยโห นุ่มเลยนั่งสบายขับ สบายมีม่านมีอะไรคือหรูอะเป็น SUV แบบสายหรูถ้าติดฟิล์มดำนี่รับรองว่าสไตล์เหมือนรถ เจ้าพ่อดีๆนี่เองนะครับ เป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ POER SAHAR DIESEL นี่เรามาดูใกล้ๆอีกหนึ่งรุ่น ยังไงสวยนะเท่ด้วย มันดู หรูดูลุยดีนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ ที่ทาง GWM พัฒนาขึ้นมาเอง นะครับ ดูเกียร์ ดูชุดเกียร์เขานะครับมี balance มีอะไรด้วยก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของบูธ GWM นะครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นครับนี่หัวเดียว POER หัวเดียวครับสำหรับใครที่ อยากจะ ลุยอยากไปตกแต่งสไตล์ตัวเองนะครับ มีหัวเดียวให้เลือกนะครับ ดีเข้ามาอีกแล้ว คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบรถประเภท MPV ลองมาดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน